มีโชคได้จากการเจอสิ่งใหม่ๆ คนใหม่ ลูกน้องใหม่ เจ้านายใหม่ คนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ วิธีการทำงานใหม่ๆ เพื่อนร่วมงานใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ๆที่เข้ามา โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน จะทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยมีเกณฑ์โดดเด่น การเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ตั้งแต่ช่วงปลายมกราจนถึงพฤษภาคมเนี่ยมันจะทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยมีย่างก้าวประสบความสำเร็จในเรื่องการงานได้อย่างมากขึ้นอย่างชัดเจน มันมีเกณฑ์จะคิดจะทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ทำให้มัน เกิด รายได้เกิดความสำเร็จที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงมันมีเกณฑ์ที่ชาวเมถุนเนี่ยจะเดินทาง นะจะพบเจอกับผู้คนหน้าตาใหม่ๆ หรือในหนึ่งเนี่ยเมื่อดาวถอยหลังมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียง มีความเจริญรุ่งเรือง มีความโดดเด่นในทุกๆด้าน แต่ข้อเสียคือดาวคู่ธาตุไฟเล็งไปที่เรือนสัจจะมันจะมีเรื่องร้อนๆ เพื่อนจะเอาเรื่องร้อนๆมาให้ หรือทะเลาะกับเพื่อน ทะเลาะกับคนรู้จัก ทะเลาะกับคนรอบด้าน ผ่าดวงชะตาลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนมีนาคม 2568 เดือนมีนาคมนี้ครับ หากจะถามว่าชาว ราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนเนี่ยโดดเด่นเรื่องอะไร ก็ต้องชี้ไปที่เรื่องของการงานธุรกิจเลยครับ จากเหตุผลทางโหราศาสตร์นะครับที่ดาวศุกร์โคจรไปเข้าราศีมีน ซึ่งเป็นเรือนกัมมะเรือนธุรกิจการงานของชาวเมถุน และได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุด ยาวตั้งแต่ปลายมกรา2วันสุดท้ายของมกราไปจนถึงช่วงพฤษภาคมเลยนะครับ เพราะนั้นในเดือนนี้ก็อยู่ในกรอบเวลานั้น มหาอุดแปลว่าความเจริญรุ่งเรือง มหาอุดแปลว่าความสูงส่งความสำเร็จ เป็นตำแหน่งที่ดวงดาวมีพลัง มีประกาย มีแสง เมื่อดาวศุกร์คือดาวแห่งความสุข ดาวแห่งการเงิน ดาวแห่งโชคลาภ ดาวแห่งความรัก ดาวแห่งความโดดเด่นโด่งดัง โคจรไปอยู่ในเรือนกัมมะ จึงทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยโดดเด่นเรื่องการงาน อีกทั้งดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ จะเด่นจะมีโชคได้จากการเจอสิ่งใหม่ๆ คนใหม่ ลูกน้องใหม่ เจ้านายใหม่ คนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ วิธีการทำงานใหม่ๆ เพื่อนร่วมงานใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ๆที่เข้ามา โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน จะทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยมีเกณฑ์โดดเด่นตลอดช่วง เอางี้ตั้งแต่ปลายมกราจนถึงต้นพฤษภานะครับ และเดือนนี้เองครับ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยจริงๆตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะก็คือมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวของชาวเมถุนอยู่แล้วเมถุนทุกคนเนี่ยรู้เลยนะว่าตัวเองมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวไปโคจรอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่เป็นมหาอุดในเรือนการงานและดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำดาวศุกร์ก็เป็นดาวธาตุน้ำเมื่อศุกร์กับพุธอยู่ร่วมกันทางโหราศาสตร์เขาเรียกดาวคู่ธาตุน้ำเป็นมงคลแก่ชีวิตอีกประการหนึ่ง และราศีมีนเรือนกัมมะตรงนั้นก็เป็นราศีธาตุน้ำเมื่อดาวธาตุน้ำสองดวงมารวมกันในราศีธาตุน้ำเขาเรียกดวงคู่อสีติธาตุอันนี้ถือว่า เป็นดวงชั้นเอกเป็นดวงที่มีความโดดเด่นในเรื่องการงานอย่างแท้จริงยังไม่เพียงเท่านั้นครับดาวศุกร์ยังได้ตำแหน่งอนุเกษตรสลับเรือนกับดาวพฤหัสอีกต่างหากนี่จึงบอกได้ว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานในช่วงนี้เพราะดาวสลับเรือนสลับเรือนคือการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะเป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญาการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ตั้งแต่ช่วงปลายมกราจนถึงพฤษภาคมเนี่ยมันจะทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยมีย่างก้าวประสบความสำเร็จในเรื่องการงานได้อย่างมากขึ้นอย่างชัดเจนแต่สิ่งที่ต้องระวังคือดาวพุธเองที่อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ในช่วงวันที่1ถึง16มีนาคมนี้ก็โคจรร่วมกับราหูด้วยพุธกับราหูเนี่ยถือเป็นดาวคู่ศัตรูอันดับหนึ่งเลยนะครับก็ต้องระวังเรื่องคำพูดเรื่องเอกสารเรื่องการโพสต์โซเชียลมีเดียการทำโซเชียลมีเดียและการทะเลาะกัน การทำงานกับญาติมิตรพี่น้องการทำงานกับคนสนิทคนใกล้ชิดคนรู้จักเปรียบเสมือนญาติอาจจะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันได้คำพูดการเจรจาการเซ็นสัญญาการโพสต์โซเชียลมีเดียการไลฟ์สดโซเชียลมีเดียการส่งข้อความการเดินทางต่างๆตรงนี้ต้องระวังคำพูดมากๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคือดาวพุธจะถอยหลัง ในวันที่16มีนาคมอันนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนต้องระมัดระวังความเจ็บป่วยนะระมัดระวังความเจ็บป่วยและมันจะมีเรื่องหนักใจเรื่องเครียดเรื่องที่จะต้องแบกรับภาระพอสมควรเพราะดาวพุธจะถอยหลังมาเจอกับดาวเสาร์มันคือดาวแห่งความตรึงเครียดนะครับแต่ข้อดีคือดาวพุธกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่สมพลมันมีเกณฑ์จะคิดจะทำอะไร ใหม่ๆแล้วก็ทำให้มัน เกิดรายได้เกิดความสำเร็จที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงมันมีเกณฑ์ที่ชาวเมถุนเนี่ยจะเดินทาง นะจะพบเจอกับผู้คนหน้าตาใหม่ๆหรือในหนึ่งเนี่ยเมื่อดาวถอยหลังก็มีโอกาสย้อนกลับไปทำเรื่องเก่าๆเจอคนรู้จักที่เคยรู้จักมาแล้วแล้วไม่ได้รู้จักกันไม่ได้คบหากันมาระยะหนึ่งแล้วกลับมาคบหากันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ ทีนี้ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายวันที่14มีนาก่อน14มีนาเนี่ยคือกลางกุมภาถึงกลางมีนาอาทิตย์ร่วมเสาร์เป็นดาวคู่ธาตุไฟในเรือนสุภะก็มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงมีความเจริญรุ่งเรืองมีความโดดเด่นในทุกๆด้านแต่ข้อเสียคือดาวคู่ธาตุไฟเล็งไปที่เรือนสัตชะมันจะมีเรื่องร้อนๆเพื่อนจะเอาเรื่องร้อนๆมาให้หรือทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับคนรู้จักทะเลาะกับคนรอบด้าน เรื่องร้อนมาจากเรื่องการสื่อสารติดต่อสื่อสารต่างๆนานาตรงนี้นะครับรวมถึงอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางความร้อนความเร็วอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่หลัง14มีนาดาวอาทิตย์โคจรร่วมดาวศุกร์เป็นดาวคู่สมพลนี่ตำแหน่งหน้าที่การงานโดดเด่นชื่อเสียงโดดเด่นเรื่องการงานมีเกณฑ์ต้องเดินทางต้องพบปะคนมากขึ้นมากหน้าหลายตามากยิ่งขึ้นเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นแต่อาทิตย์ก็โดนราหูอมในเรือนกัมมะระวังโดนหลอกลวงระวังโดนฟ้องร้องข้อพิพาทคดีความการโดนกลั่นแกล้งนะครับการโดนกลั่นแกล้งการโดนอิจฉาริษยารวมถึงบางสิ่งบางอย่างมันจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจช่วง14มีนาจนถึงช่วงสงกรานต์มันมีเรื่องต้องตัดสินใจระวังตัดสินใจผิดพลาดคิดให้ดีก่อนอย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะครับอ่ะนี่คือสิ่งที่ชาวเมถุนต้องรู้ดาว2ดวงที่โคจรย้ายกันไปย้ายกันมาในเรือนกัมมาสุภานะครับแล้วก็พระเกศอีกดวงหนึ่งพระเกศเนี่ยจะโคจรย้ายวันที่28มีนาคมเข้าเรือนสหัชชะหลัง28มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยและนับไปเลยนะหลัง28มีนาคมและตลอด2เดือนครึ่ง นะครับที่พระเกศโคจรไปอยู่ในเรือนสัตว์ชะระวังมันจะวุ่นวายอย่าไปยุ่งยากกับเรื่องคนอื่นเด็ดขาดหลัง28มีนาคมนะครับถ้าไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นเนี่ย เราจะพลอยเดือดร้อนไปด้วยอันนี้ให้เรามาระวังนะครับแล้วก็หลัง28มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะอยู่ไม่เป็นสุขเราต้องเดินทางถึงจะดีนี่ก็ให้รู้นะครับทีนี้ ดาวที่ทับราศีเมถุนอยู่คือดาวอังคารดาวอังคารเป็นดาวโชคลาภสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริในตัวเพราะนั้นเนี่ยตลอดทั้งเดือนนี้ระวัง มันจะเกิดอริอริคือศัตรูนะครับศัตรูคู่แข่งหรือการทะเลาะเบาะแว้งนะและดาวอังคารเป็นดาวนักรบนักสู้ต้องคิดต้องทำอะไรเร็วถึงจะสำเร็จตามลักษณะนิสัยของดาวอังคารแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะกล้าคิดกล้าทำ นะครับแล้วก็มีความขยันมีความทะเยอทะยานอาจจะได้ลาภะลาภะแปลว่าโชคลาภแปลว่าสิ่งที่หวังนั่นเองนะครับทีนี้โดยสรุปครับโดยสรุปเนี่ยเรื่องเงินถามว่าดีไม่ดีก็ต้องตอบว่าเงินจะไม่ขาดมือมีโอกาสหาเงินได้ขึ้นอยู่กับท่านจะเอาไม่เอาจะเลือกไม่เลือกทางหาเงินแต่ถามว่ารายจ่ายเนี่ย มันยังคงเยอะนะครับเพราะว่าดาวการเงินเนี่ยมันเดินถอยหลังที่มาทับดวงชะตาทับลัคนาเนี่ยมันเป็นการเดินถอยหลังส่วนเรื่องการงานเนี่ยโดดเด่นมากแต่ก็มีความวุ่นวายมากเช่นเดียวกันมีโอกาสต้องคิดต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันไม่ได้หยุดนิ่งเดือนนี้การงานจะไม่เฉื่อยการงานจะมีเรื่องที่ต้อง action active ต้องทำนะครับแต่ว่ามีความโดดเด่นอย่างมากระวังเรื่องคำพูดระวังเรื่องการคดโกงการถูกกลั่นแกล้งนะแต่ในนั้นก็คือท่านก็มีความโดดเด่นมีความโดดเด่นมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตมากมายเกี่ยวกับเรื่องการงานนั่นเองนะครับโอเคแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะตรงนี้มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาด้วยนะครับของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับเรื่องสุดท้ายคือเรื่องความรักความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วถ้าจะให้ดีจริงๆเรื่องความรักต้องหลังเดือนพฤษภาคมไปแล้วที่ดาวความรักคือดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจรเข้าทับดวงชะตาแต่อย่างน้อยข้อดีก็คือหลังวาเลนไทน์เป็นต้นมา ความชัดเจนจะเกิดขึ้นในหลายๆด้านอะไรที่มันทะเลาะกันอะไรที่มันจะเลิกไม่เลิกเนี่ยนะครับในเดือน2เดือนนี้จะชัดเจนปัญหาทั้งหมดมันจะผ่านจุดต่ำสุด จะเห็นชัดเจนว่าทางออกอยู่ตรงไหนคบหากันได้หรือไม่ทีนี้ขึ้นอยู่กับท่านแล้วขึ้นอยู่กับใจท่านแล้วนะครับมันเห็นชัดเจนแล้วล่ะภายในเดือนนี้นะครับแล้วก็อดทนอีกนิดนึงจะทำอะไรก็ตามในเรื่องความรักเนี่ยรอหลังดาวพฤหัสย้ายกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเรื่องความรัก มันจะเป็นช่วงจังหวะเวลาของท่านแล้วนะครับกลางเดือนพฤษภาคมจนถึงสิ้นปีนี้ไปจนถึงปีหน้าเลยนะครับจะดวงชะตาเรื่องความรักของท่านจะดีกว่าปีที่แล้วคือปี 67 และช่วงต้นปี 68 แน่นอนนะครับเดือนนี้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการบริจาคเลือดดีมากทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการไถ่ชีวิตปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญให้ผู้ป่วยยากไร้ที่เป็นมนุษย์เนี่ยผู้ป่วยยากไร้ที่เป็นคนปกติแบบพวกเราก็ดีมากๆนะครับเนื่องจากดาวอังคารเทพเจ้าแห่งการฆ่าฟันสงครามเนี่ยทับดวงชะตาอยู่นั่นเองกรรมเรื่องปาณาติบาตถึงตัวนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ชาวเมถุนทำแล้วเนี่ยมันจะเป็นการเปิดดวงเสริมดวงในเดือนมีนาคม 2568 นี้ครับ
ในปี 2568 นี้ครับถือว่าเกิดปรากฏการณ์การโคจรโยกย้ายของดวงดาวใหญ่ครั้งสำคัญในรอบกว่า100 ปีครับเพราะดาวมหาเทพหรือดาวตีเทพทั้ง3ดวงที่มีอิทธิพลต่อดวงชะตาของมนุษยชาติทั้ง 12 ลัคนาราศีได้แก่พระราหูพระพฤหัสเทวาพระเสาร์เทวาจะโคจรโยกย้ายในปี 2568 มีการโคจรวิกลจริตเดินหน้าเร็วถอยหลังเร็วรวมกันแล้วถึง 6 ครั้งเป็นประวัติการณ์ในรอบกว่า100 ปีอีกทั้งในเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเดือนที่มีความสำคัญทางดาราศาสตร์และโหราศาสตร์มากที่สุดในรอบเกือบ100 ปี เพราะ ดาวทั้ง 3 ดวงครับจะโคจรย้ายพร้อมกันในเดือนนี้ครับและช่วงเวลาในการที่ดวงดาวย้ายนี้ห่างกันประมาณเพียง 1 สัปดาห์เท่านั้นครับเริ่มจาก 5 พฤษภาคม พระราหูย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุม 13 พฤษภาคม พระพฤหัสเทวาโคจรย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุน วันที่ 19 พฤษภาคม ดาวเสาร์จะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน นี่คือปรากฏการณ์สำคัญที่มีผลต่อดวงชะตาของมนุษยชาติทุกผู้ทุกนามในโลกใบนี้ทั้ง 12 ราศีในประเทศชาติทุกประเทศชาติครับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจึงได้จัดการทำบุญใหญ่รับดาวทั้ง 3 ดวงย้ายตามวันที่กำหนดครบทั้ง 3 วัน ผมจะจัดครบทั้ง 3 วันนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภา 13 พฤษภา 19 พฤษภากัลยาณมิตรครอบครัวอาจารย์ซันชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชท่านใดลูกศิษย์ลูกหาแฟนคลับทุกท่านทุกคนนี่คืองานบุญใหญ่ที่สุดในปี 2568 ของผมและแน่นอนครับผมไม่เคยจัดงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้มาก่อนทั้ง 3 วันเรามีนัดพบกันที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมผมจะจัด พระสงฆ์นะครับ12 รูปในวันที่พระราหูย้ายมาเจริญมหาพุทธมนต์บทรัตนสูตรบทธรรมจักรเจริญพุทธมนต์เทพนพเคราะห์เปิดดวงรวมถึงดาวพฤหัสย้ายพระสงฆ์19 รูปเจริญพระพุทธมนต์เสาร์ย้ายพระสงฆ์10 รูปเจริญมหาพระพุทธมนต์เช่นเดียวกันครบทั้ง3พิธีเพื่อเสริมดวงชะตาให้กับกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชอีกทั้งจะมีการทำบุญถวายพระพุทธรูปปางป่าเรไรพระพุทธรูปปางสมาธิและพระพุทธรูปปางนาคปกอันเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของเทพพระราหูเทวาเทพพระพฤหัสเทวาเทพพระเสาร์เทวาใน3วันนี้ถือเป็น3วันที่พลาดไม่ได้ครับพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จะมีการขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชรล้อมรอบมณฑลพิธีด้วยสายสิญจน์หนา108 เส้นตามตำราโบราณพุทธคุณ56ธรรมคุณ38สังฆคุณ14พระอาทิตย์6พระจันทร์15พระอังคาร8พระพุธ17พระพฤหัส19พระศุกร์21พระเสาร์10พระราหู12รวมกันเป็น108โยงลงสู่ศีรษะของทุกท่านติดด้วยยันก่อเพชรและยันเทพนพเคราะห์พระราหูเทวาพระพฤหัสเทวาพระเสาร์เทวาตามกาลเวลาตามงานมงคลนะครับเวลาที่เริ่มงานมงคลตั้งแต่วันที่5พฤษภาคม13พฤษภาคม19พฤษภาคมทั้ง3วันนี้เริ่มนะครับพิธีตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนพร้อมกันนะครับพร้อมกันที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมใครอยากจะเข้าร่วมพิธีนะครับนอกจากพิธีสงฆ์นำแล้วนะครับเราจะมีการทำบุญเจริญมหาพระพุทธมนต์จะมีพิธีการบวงสรวงต่อพิธีการบวงสรวงนี้จะเป็นการบวงสรวงอัญเชิญเทพนพเคราะห์ทวยเทพพรหมเทวดาทั่วทั้งจักรวาลบวงสรวงท้าวมหาราชทั้ง4จะมีเทียนเทพนพเคราะห์ผูกด้วยดวงชะตาของเจ้าชะตาในวันที่พระราหูย้ายเป็นเทียนเทพพระราหูวันที่พระพฤหัสย้ายเป็นเทียนเทพพระพฤหัสวันที่พระเสาร์ย้ายเป็นเทียนเทพพระเสาร์ผูกด้วยดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดตามตำราโบราณโหราศาสตร์ไทยนะอีกทั้งจะมีพิธีการลอยเคราะห์จากการตัดผมตัดเล็บรูปถ่ายเศษเสื้อผ้าเพื่อปลดเปลื้องพันธนาการเบื่อตายแล้วเกิดใหม่จะมีการบวงสรวงเปิดดวงชะตานะในครั้งนี้เพื่อเสริมดวงชะตาเพื่อส่งเสริมให้ทั้ง 12 ลัคนาราศีไม่ว่าท่านจะเกิดราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนก็ตามเกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดความสำเร็จหลุดพ้นจากทุกขโศกทุกขโรคทุกขภัยสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยทั้งปวงนี่คืออีเวนต์ใหญ่ที่สุดงานใหญ่ที่สุดในปี 2568 ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกนามทุกท่านทุกคนทั้งที่อยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศทั้งที่เดินทางมาด้วยตนเองได้ทั้งที่จะฝากดวงชะตาเข้ามามาร่วมงานบุญมาร่วมงานบวงสรวงในครั้งนี้นะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนำไปร่วมนะครับทำบุญสร้างพระประธานซึ่งเป็นพระจักรพรรดิปางนาคปกที่วัดธรรมบาดาลจังหวัดสระบุรีรวมถึงสร้างพระอุโบสถโบสถ์ที่นั่นด้วยนะครับอีกทั้งอีกส่วนหนึ่งจะนำไปร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่อำเภอธาตุพนมกับพระครูศรีพนมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมเป็นบุญใหญ่ต่ออายุพระศาสนา ทั้งนั้นเลยนะครับใครอยากร่วมพิธีเรียนเชิญนะครับรีบติดต่อเข้ามา LINE แอดของผม @sun59 รวมถึงใครที่อยากจะเข้าพิธีแล้วอยากรู้ยังติดข้อสงสัยใดๆให้สอบถามเข้ามาครับ LINE แอดนี้เบอร์โทรนี้แล้วพบกันในพิธีรับจำนวนจำกัดนะครับเต็มแล้วปิดรับทันทีครับแล้วพบกันในงานพิธีครับ